คนถามเข้ามาเยอะมากว่าพี่ปูใช้แอปอะไร ถ่ายยังไงนะคะ แต่งสียังไงอะไรแบบเนี้ย ก็เลยวันนี้เนี่ยก็เอามาให้ทุกคนเป็นของขวัญปีใหม่เลยละกัน แอปแรกนะคะ ที่พี่ปูแนะนำคือแอป Pinterest ที่รวมรูปสวย รูปสวยแบบทุกคนยอมรับว่าสวยอะแต่งบ้านสไตล์ Pinterest แต่งร้านกาแฟสไตล์ Pinterest อะไรอย่างเงี้ย แต่ในนั้นน่ะมันจะมีแบบหลากหลายสไตล์มากๆ ทุกคนก็ไปโหลด สามารถที่จะไม่ให้โหลดไปค้นหา เราสามารถที่จะพิมพ์ค้นหาได้นะคะ ว่าเราต้องการตัวอย่างภาพสไตล์ไหนแบบไหน แล้วตัวแอปพลิเคชันเนี่ยเขาก็จะแนะนำมาให้เรา ก่อนแต่งบ้านก่อนจัดมุมอะไรพวกนี้ค่ะ พี่ปูก็จะเข้าไปนะคะ ไล่ดูนะคะในแอปพลิเคชันนะคะ Pinterest นี้นะคะ ก็เราพิมพ์ไปก่อนไม่ต้องห่วงนะคะ ว่าเราจะเจอรูปเราในทันที มันจะยังไม่เจอนะคะ เหมือนเราต้องกดหาไปเรื่อยๆ พอเรา พิมพ์ keyword ใช่ไหมว่าเราอยากจะหาภาพสไตล์นี้ แล้วเขาก็จะแนะนำภาพแบบนั้นขึ้นมานะคะ เราก็ปัดขึ้นไปเรื่อยๆ ปัดขึ้นไปอีกนะคะ มันก็จะแนะนำรูปแบบหรือสีหรือธีมเดียวกันกับภาพที่เรากด เลื่อนดูต่อนะคะ คือแอปเขาฉลาดมากๆนะคะ พอเราได้รูปที่เราต้องการนะ เราก็เซฟลงมานะคะ กดดาวน์โหลดลงมา ก็ลงมาที่เครื่องเราได้เลย